เห็ดไคค่ะ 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 อุ้ย มันเกิดอยู่เหง้าไม้ ได้กินอยู่เด้ค่ะพี่น้อง คันเฮาขยันแหม สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับครัวบ้านๆของนางเย็นกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เย็นก็พาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดอยู่เพชรบุรีหนองหญ้าปล้องนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เย็นสิพาพี่น้องไปเก็บ เห็นหมวกเขาที่มีหมวกวะค่ะ แล้วก็มีองค์พระค่ะ เย็นสิพาพี่น้องไปเก็บวันหันละ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นและติดตามนะคะ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดหลายบ่นะคะ พี่น้อง ไปกันเลยค่ะ พี่น้องเห็น คันเห็นขยะเย็นก็สิเข้าฝั่งเนี่ย ฝั่งนี้ก็สิมีเห็ดปลวกคือกัน ขยะหลายค่ะ มีแต่ขยะ วันนี้เฮาก็มาสอดถนนใหญ่ แล้วก็ทางเข้าศาลพระแจง เลยไปอีกหน่อยก็สิเป็นศาลพระแจง แต่ว่าสิเข้าป่องนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ป่องนี่ เราก็จะขี่รถเข้าไปข้างในนะ เข้าไปลึกๆนะคะ บ่ได้อยู่นอกๆเด้ค่ะพี่น้อง นี่มันก็สิเป็นป่าแบบนี้ค่ะ มันก็สิเป็นป่าลัง มีเห็ดเผาะ มีเห็ดหยังพร้อมค่ะพี่น้อง มีเห็ดละโงก มีเห็ดหน้าแหล่ เห็ดคือบ้านเฮาอะค่ะ ป่าข้างศาลพระแจง แต่ว่าต้องมาแต่เช้าเด้ค่ะ เพราะว่ายังก็สิขี่เข้าไปนำหนทางเข้าไปทางในอะ แบบเนี้ย หลายคนก็ว่าตั๋วนะคะ นี่มาแล้วก็ว่าตั๋วก็มี แต่สิว่าจั่งใดล่ะค่ะ นี่ล่ะเหตุผลว่าเป็นหยังคือบ่บอก บอกพิกัดไปก็ว่ามาหาเห็ดบ่เห็นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวกลับไปพ้อกันอยู่ในป่านะคะพี่น้อง เย็นหลบน้ำก่อน สิเป็นอีกป่าหนึ่งที่เย็นมานะคะพี่น้อง เป็นอิหยังก็โครงการป่าชุมชนบ้านหนองมะไฟค่ะพี่น้อง เนี่ย ป่าบักใหญ่ มาต่ออีกป่าหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับเย็นในเสาร์วันที่ 29 สิงหาคม 2565 นะคะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบนะคะ เข้ามาเฮาก็พ้อเลยนะคะ เป็นเห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง ดอกแรก แหกมัน กะสิห่างแน่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าดินมันแกบอยู่ มันยังบ่ทันได้กามปานใด ดินมันยังเปียกอยู่ มื้อวานเย็นมามันก็เปียก เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ ว่ามื้อนี้เราสิได้หลายปานใดค่ะพี่น้อง เห็ดไคค่ะ พ้อแต่ดอกงามๆเลยค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกอวบๆเลย แต่ว่าห่าง เห็ดไคค่ะ กีมันค่ะ กีเห็ดไค เห็ดไคค่ะ อุ้ย มันเกิดอยู่เหง้าไม้ เห็ดดินค่ะ เห็ดหน้าขาว บางคนก็เอิ้นเห็ดข้าวแป้งค่ะ เห็ดไคค่ะ ไคเหลืองค่ะ เห็ดไคค่ะ เห็ดไคค่ะ ดอกนี่หอยมันกินค่ะพี่น้อง เห็ดไคค่ะ เห็ดไคค่ะพี่น้อง เห็ดไคค่ะ ได้ป่นแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ไปกันต่อค่ะ ไคเหลืองค่ะ เห็ดไคค่ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะพี่น้อง เห็ดมันใกล้สิวาย คือมันสิเกิดใหม่ก็บ่รู้คือกัน ฝนมันตกแฮง เห็ดไคค่ะ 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 มาเห็นป่าหน่อไม้ก็อดบ่ได้ค่ะพี่น้อง เอาไปแกงจักหน่อยก่อน สองหน่อค่ะ หน่อไม้ถืกฝนใหม่มันก็สิอวบนะคะพี่น้อง ปาดเอาแต่บางอ่อนๆมัน ทางนี้บ่มีหน่อไม้ไร่เด้พี่น้อง มีแต่หน่อไม้แบบ หน่อไม้ลวกนะคะ หน่อไม้ฮวก แซ่บค่ะ เอาไปหมกแซ่บค่ะ ได้แกงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยังก็สิเอาใส่ตาเห็ดก่อนค่ะ เดี๋ยวจัดใหม่ จัดใหม่แล้วค่ะ ยังก็เอาหน่อไม้ไว้ทางล่าง เอาเห็ดขึ้นทางเทิงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ เห็ดไคค่ะ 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 เห็ดไคกำลังขึ้นเลยค่ะ พี่น้องเห็นบ่ สามดอก ได้ดอกเดียวค่ะ มันน้อยโพดแล้วนะ เห็ดไคเหลืองค่ะ เห็ดใกล้วายแล้วค่ะพี่น้อง กี่น้อยๆ หลายค่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ย เห็นบ่ค่ะ ส่ำเม็ดกระดุม เห็ดมันสิวายแล้วมันก็สิขึ้นใหม่ไหมคะ ฝนมา เอาได้สองกีค่ะ กีนั้นบ่เอา เห็ดไคค่ะ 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 เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้างัวค่ะ ได้กินอยู่เด้ค่ะพี่น้อง คันเฮาขยันแหม แต่ว่าก็ย่างคักอยู่ค่ะ เห็ดหน้าวัวค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดหน้าวัวค่ะ เกิดอยู่ข่วยมดแดงค่ะพี่น้อง เห็ดไคค่ะ ป่านี่สิเป็นออกดินทรายผสมหินจักหน่อยค่ะพี่น้อง เห็ดมันก็เลยอวบ มีแต่ดอกอวบๆ นี่ก็เป็นผลงานเช้านี้ของเฮานะคะพี่น้อง ก็สิมีหน่อไม้หกเจ็ดหน่อนะคะ อยู่ทางล่างนี่ก็สิเป็นเห็ดรวมนะคะ หลายกว่าก็สิมีเห็ดไค เห็ดดิน แล้วก็เห็ดหน้างัว เห็ดหน้าแหล่นะคะ มื้อนี้ก็พอได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง คันขยันจักหน่อย มาก็ได้ซุมื้ออยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นนะเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ